มาเบิ่งสาวน้อยขี้เซานอนปิ้นท้องหงายท้องอยู่ สังเกตแม่เงินจ้ะ แม่เงิน ลาวนอนยากนั่งยากแล้วจ้ะ ลุกขึ้นมายกหางแกแด แม่กวาดฟางอยู่ แม่ก็เลยย่างมาเบิ่งค่ะ ย้านแม่เงินเพิ่นเจ็บท้องเตือนใกล้คลอดค่ะ กำหนดคลอดของแม่เงิน 20 มีนาค่ะ 20 มีนานี้เลย แต่เบิ่งทรงค่ะ น่าจะก่อนบ่ ท้ายแม่เงินกะต่ำหลายแล้วค่ะ หลุดหลายแล้ว เบิ่งนมค่ะพี่น้อง เต้านมแม่เงินใหญ่เลยค่ะ ตอนลุกขึ้นนี่ยานเต็บเต่งอยู่ ทรงยกหางแท้แล่จ้ะพี่น้อง จิ้มแม่เงินก็เริ่มบวม ยานเตเละแล้ว กะน่าเฝ้าจับตามองค่ะ เมื่อคืนนี่กะตั้งนาฬิกาปลุกลุกมาเบิ่งค่ะ มันจะได้ลุ้นรับข่าวดีแม่เงินในเร็วๆ นี้เนาะ ท้องเจ้าไม้ค่ะ ที่อิ๋วพลาดคลิปช็อตไปเป็นคิงคองนั่นขออภัยเด้อค่ะ จำผิด มักคิงคองหลาย มื้อหั้นเบิ่งยูทูบไปเห็นเจ้าคิงคองควายยักษ์เนาะ ที่เสี่ยต่อเพิ่นเอามาเบิ่งงานประกวดเมื่อกี้อยู่นครนายก มักหลาย คิงคองก็เป็นลูกเจ้าไม้ค่ะ อันนี้คือทับกับเจ้าไม้ คือเป็นพ่อของคิงคองเนาะค่ะ เปลี่ยนข่าวเด้อค่ะ เปลี่ยนข่าว ขออภัยเด้อค่ะ ลงคลิปไปเป็นคิงคองพะนะ แม่เงินก็เริ่มนั่งนอนแล้วก็หายใจแฮงค่ะ ทั่งดังฮืกๆ คือเขาเจ็บท้องนี่ล่ะจ้ะ กะเฝ้าติดตามเฝ้าอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ลุ้นนำกันนะคะพี่น้องจ๋า เอามาลุ้นทายาทของเจ้าไม้กับแม่เงินค่ะ เป็นสายเพชรอุดรแท้เลย ประวัติการไปมาเฮาสืบได้ค่ะ พี่สาวพี่ชายของเขาแต่ละโตก็สืบได้ค่ะ ท้องแม่เงินดิ้นแฮงค่ะพุ้น เห็นบ่จ๊ะ นึบนับนึบนับ แม่เงินท้องนี่ค่ะ เป็นท้องที่ 5 จ้ะ กะธรรมดาค่ะ ควาย 5-6 ปีก็จะได้ลูกประมาณท้องที่เท่านี้แหละค่ะ บางครั้งค่ะ ท้องตอน 2 ปี ท้องตอน 3 ปีค่ะ 4 ปี 5 ปี กะบ่ถือว่าแก่ค่ะ กำลังเป็นวัยเจริญพันธุ์ค่ะแม่เงิน ขนหูก็ยังหนาแน่นอยู่ บ่ทันได้หล่นร่วงค่ะ อาศัยเก็บลูกแม่เงินค่ะ พัฒนาไปก็จะไวขึ้นค่ะพี่น้อง แม่เงินลาวเป็นควายงามมาอยู่ในระดับกลางๆ แล้วค่ะ ก็จะบ่ได้ช้าเรื่องพัฒนาสายเนาะค่ะ ก็คือจับเอาได้ตัวดีเลยเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า